สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้รถเก๋งคันนี้ก็ไฟ แบตเตอรี่โชว์ครับท่านผู้ชม รถเป็นเกียร์ฮอนด้าครับไฟแบตเตอรี่โชว์นี่แสดงว่า น่าจะเป็นพวกไดชาร์จนะครับท่านผู้ชมผมจะเข้ามาในร้านแล้วครับ น่าจะเป็นไดชาร์จครับ เข้ามาในร้านแล้วครับ เรามาดูอาการเขาว่าจะเป็นอะไรจริงๆนะครับท่านผู้ชม ผมจะเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้เข้าไปแล้วครับ น่าจะเป็นไดชาร์จครับท่านผู้ชม ผมกะประมาณไว้นะครับ ว่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูนายช่างว่านายช่างจะว่าอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ผมจะเข้าจอดแล้วครับอ้าว จอดแล้วก็เข้าเกียร์พี เข้าเบรกไว้ครับไฟแดงโชว์อยู่ครับ แล้วก็เปิดกระจกครับ ปิดแอร์ อ้าวไฟโชว์ไฟ แบตเตอรี่ครับท่านผู้ชมไฟแบตเตอรี่ตรงนี้นะ <laughs> มันมาพึ่งมาเสีย มันต้องการมาพระหมอ <laughs> พอดีนายช่างถามว่าทำเมื่อวานนี้ไม่เสีย เมื่อวานนี้มาซ่อมเกี่ยวกับ แอร์ครับท่านผู้ชม น้ำยาแอร์หมด แล้วก็น้ำมันคอมแอร์หมดครับ วันนี้ก็มาหาคุณหมอรถอีกครับ ปิดเครื่องครับ เราลงไปครับ มาเที่ยงพอดีครับ ผมก็ห่อข้าวมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจะไปลงไปกินข้าวครับ ข้าวห่อมา เดี๋ยวมาต่อคลิปว่าเป็นอะไรกันต่อนะครับท่านผู้ชมจะได้ รู้ว่าถ้า แบตเตอรี่โชว์นะครับ ไฟสีแดงเป็นรูปแบตเตอรี่ก็แสดงว่าน่าจะเป็นพวกไดชาร์จนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมสาเหตุครับ ไม่ใช่ไดชาร์จเสียครับ ฟิวส์ที่ ป้องกันไดชาร์จนะครับ ขาดหนึ่งตัวครับ <laughs> คุณหมอรถซ่อมแล้วครับ เปลี่ยนฟิวส์แล้วดีขึ้นแล้วครับ ฟิวส์ขาดครับ บางครั้งเราก็ไปว่าให้ ประเมินว่าเป็น ไดชาร์จเสียไม่ใช่ครับ เป็นฟิวส์เสียครับ มาดูที่ฟิวส์ก่อนครับ มาดูที่ฟิวส์ก่อน นี่ครับหน้าตารถ รถ นิสสันนะครับนิสสันมาร์ช ตอนนี้ก็ไฟโชว์คงจะหายแล้วครับ เราไปดูไฟโชว์นะครับ ว่าไฟโชว์หายไหมครับท่านผู้ชม ไฟโชว์หายไหม ไฟโชว์หายนะครับท่านผู้ชมดูครับ ไฟโชว์หายครับ ตอนนี้มีแต่ไฟเบรกและไฟประตูเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมไฟแบตเตอรี่หายแสดงว่ามาอยู่ที่ฟิวส์ขาดครับ ฟิวส์ที่ ป้องกันไปที่ เขาเรียกไฟฟิวส์แบบไหนนะ ฟิวส์อะไรนะ ฟิวส์ตัวนี้ป้องกันอะไรนะ ฟิวส์ตัวนี้ไฟวิ่ง
เป็นฟิวไปหาได้ชาติครับ
ฟิวส์ไดชาร์จครับท่านผู้ชม ตัวนี้คือฟิวส์ไดชาร์จนะครับฟิวส์วิ่งไปหาไดชาร์จ เล็กนิดเดียวครับท่านผู้ชมดูผมไม่มือผมครับ คลิปนี้ก็กระจ่างนะครับ ก็กำลัง เช็คดูก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชม บางครั้งก็ไม่ใช่ไดชาร์จเสียนะครับ กลายเป็นว่าฟิวส์ที่วิ่งไปหาไดชาร์จนะครับ ขาดนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงกระจ่างแล้วครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับน่าใส่ไปแล้วครับนะกล่องฟิวนะครับ นายช่างใส่ไปแล้ว นะครับก็จะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำเร็จนะครับวันนี้ครับ ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีครับ <laughs> 10 นาทีเสร็จ แล้วก็เวลาอาการแบบนี้ก็มาดูที่ฟิวก่อนนะครับเปิดกล่องฟิวก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปดูที่ไดชาร์จนะครับท่านผู้ชม ลาไปแล้วครับท่านผู้ชม